สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะครับ ผู้ติดตามทุกคนนะฮะ อ่าสวัสดีเจอกันอีกแล้วครับกับวันอังคารนะฮะที่ หก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับพี่ๆท่านผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กันนะฮะก่อนเริ่มรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆกันเลยครับ นะครับเจอกันอีกแล้วนะครับเมื่อวานผ่านพ้นไปเป็นยังไงกันบ้างนะครับกับวันจันทร์ ก็จะมีสลากกินแบ่งนะฮะเวียดนาม รวมไปถึงลาวพัฒนาด้วยนะฮะเจอกันวันที่หกกรกฎาคมสองห้าหกสี่วันอังคารนี้เองนะฮะ อ่าขอทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเงินมีทองใช้ตลอดปีนะครับตบมือให้กับตัวเองหน่อยครับ มาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาจะมาดูผลอันเก่ากันก่อนนะฮะ ก็ได้แก่ลาวสตาร์ครับออกหนึ่งสี่หนึ่งสองแปดครับ นะฮะจากการวิเคราะห์ไป หนึ่งสี่หนึ่งฮะ ก็ให้สี่ตัวเด่นนะครับมาวิ่งรูทสี่ครับผม หนึ่งสี่หนึ่งสองแปดนะครับมาวิ่งรูทสี่ขอแสดงความยินดีกันด้วยตบมือเลยจ้า มาครับต่อมาเป็นอะไรเอ่ยเป็นฮานอยชุดปกตินะครับโอ้โหท่านผู้ชม หลุดมาสองวันแล้วนะวันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์ฮะออกเจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งสองจากการวิเคราะห์เนี่ยหลุดไปนะครับต้องขออภัยทุกท่านกันด้วยครับ แล้วแล้วจะตบมือทำไมเนี่ย <laughs> นะฮะต่อมา เรามาดูผลฮานอยพิเศษกันครับ แปดเจ็ดเจ็ดหกแปด อ่าจากการวิเคราะห์ฮานอยพิเศษหลุดครับผม แล้วก็ชุดสุดท้ายกันแล้วนะครับเป็นฮานอย วี ไอ พี ครับผมออกหนึ่งหนึ่งหกสี่หกนะฮะ หนึ่งหนึ่งหกสี่หกนี้โอ้โห หนึ่งหนึ่งหกสี่หกมาวิ่งรูทสี่กันแล้วนะครับ แล้วก็เจาะสี่หกเน้นๆกันเลยตบมือด้วยจ้า มาครับท่านผู้ชมเรามารับชมวันนี้วันที่หกกันเลยนะจ๊ะ เริ่มต้นที่ฮานอย วี ไอ พี กันก่อนแล้วกันนะครับ วันที่หกกรกฎาคมสองห้าหกสี่ ฮานอย วี ไอ พี ครับผม ออกรอบเวลาทุ่มครึ่งกันเลยฮะ ฮานอย วี ไอ พี นะครับผมคิดว่า สองแล้วก็สามนะครับทุกท่าน โอ้โหต้องขออภัยด้วย สองห้า สองสาม สองเจ็ดครับผมชุดแรกจะเป็นสองนะฮะ ชุดต่อมา สามเจ็ด สามหก แล้วก็สามแปดนะครับ ชุดสุดท้ายได้แก่ สองแปด สามห้าครับผม อ่ะเรามาดูสามตัวกันนะฮะ สี่สองห้า สี่สองสาม สี่สองเจ็ดนะครับ หลักร้อยให้สี่ตัวเอ้ยหลักร้อยให้สี่นะฮะ ตัวเด่นให้สองครับผม อ่าสำหรับฮานอยชุด วี ไอ พี จบลงไปแล้วนะครับ ต่อมาฮะรับชมชุดอะไรกันต่อดีครับ เดี๋ยวขอหยิบกระดาษสักครู่หนึ่งนะฮะ ต่อมาเป็นฮานอย ชุดวินเลยแล้วกันนะครับวันที่เท่าไหร่เอ่ย หกกรกฎาคมนะฮะสองห้าหกสี่ ฮานอย ชุดวินห้าตัวครับผม รอบหกโมงครึ่งฮะเมื่อวานหลุดไปครับวันนี้ฮะ เจ็ด สอง สาม หก สี่ครับผม เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดหกแล้วก็เจ็ดสี่นะครับ สองสาม สองหกแล้วก็สองสี่นะจ๊ะ สามหก สามสี่ นะฮะตัวสุดท้ายก็หกสี่ครับผม สามตัวพี่ๆท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะไปจับกันเอาดูนะครับ ก็วันนี้แก้มือครับผม นะฮะสำหรับฮานอยชุดวินนะครับ ต่อมาฮะต่อมาเรามารับชมฮานอยชุดเจาะกันเลยฮะ ฮานอยชุดเจาะนะฮะจะได้อะไรกันบ้างครับผม หกกรกฎาคมสองห้าหกสี่ ฮานอยปกตินะครับผม ออกรอบเวลาหกโมงครึ่งนะฮะ จากการวิเคราะห์ครับผมหกฮะ หกห้า หกเจ็ด หกหกครับ ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง สองสองนะครับ ปิดท้ายด้วยหกแปดแล้วก็หกสี่ฮะ สามตัววันนี้มาดูกันครับ เก้าหกห้า เก้าหกเจ็ด เก้าหกหกนะครับ หลักร้อยให้เก้าตัวเด่นให้หกนะจ๊ะ อ่าสำหรับชุดฮานอยปกติจบลงไปแล้วนะครับ มาต่อกันที่ฮานอยพิเศษกันเลยครับหกกรกฎาคม สองห้าหกสี่ ฮานอยพิเศษครับผม ห้าโมงครึ่งนะฮะของทุกวัน ตามกันต่อครับสามฮะอีกวันหนึ่ง สามหนึ่ง สามสอง สามสี่ ห้าสี่ ห้าหกเจ็ดแปดครับ ปิดท้ายด้วยสามห้าแล้วก็สามเก้านะฮะ หกสามหนึ่งหกสามสอง หกสามสี่ หลักร้อยหกตัวเด่นให้สามนะครับ ชุดสุดท้ายกันแล้วนะครับเป็นลาวสตาร์นะฮะหกกรกฎาคม สองห้าหกสี่ ลาวสตาร์ครับผม สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที จากการวิเคราะห์ห้ากับหกนะฮะ ห้าศูนย์ ห้าสองห้าหก หกเจ็ด หกสี่ หกเก้า ห้าสี่ หกสาม เก้าห้าศูนย์ เก้าห้าสอง เก้าห้าหกนะครับหลักร้อยให้เก้าตัวเด่นให้ห้านะฮะ การวิเคราะห์ลาวสตาร์จบลงไปแล้วนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ